เมื่อเอ่ยถึงวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม ภาพของสถาบันผลิตครูเก่าแก่แห่งเมืองพิษณุโลก ย่อมผุดขึ้นในความทรงจำของผู้คนหลายรุ่น ภายในรั้ววิทยาลัยแห่งนี้ ยังมีโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง นั่นคือ โรงเรียนสาธิตวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม ใช้อักษรย่อว่า สวค เมื่อครั้งยังเป็นนักศึกษาวิทยาลัยครูแห่งนี้ยังเคยผ่านไปที่อาคารเรียนและเห็นบรรยากาศของเด็กๆ และอาจารย์สำหรับคนที่เรียนเอกประถมศึกษา จะมีโอกาสเข้าไปเรียนรู้สังเกตการณ์และฝึกสอน โรงเรียนสาธิตแห่งนี้ถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2505 ในช่วงเวลาที่การศึกษาไทยกำลังขยายตัวออกสู่ภูมิภาค และรัฐมีนโยบายเร่งผลิตครูเพื่อรองรับความต้องการของประเทศ วิทยาลัยครูพิบูลสงครามในฐานะสถาบันผลิตครูสำคัญของภาคเหนือตอนล่าง จึงจัดตั้งโรงเรียนสาธิตขึ้นภายในพื้นที่ของตนเอง วัตถุประสงค์ของโรงเรียนสาธิตไม่ใช่เพียงเพื่อให้การศึกษากับเยาวชนเท่านั้น แต่เพื่อเป็นโรงเรียนต้นแบบ เป็นห้องทดลองทางการศึกษา และเป็นสนามฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูสำหรับนักศึกษาของวิทยาลัยครู ในระยะแรกโรงเรียนสาธิตเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลประถมศึกษา และต่อมาก็ขยายถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น อาคารเรียนเป็นอาคารเรียบง่ายตามแบบสถานศึกษาของรัฐในยุคนั้น ตั้งอยู่ใกล้กับอาคารเรียนของวิทยาลัยครู เพื่อให้นักศึกษาครูสามารถเดินเท้าเข้าออกเพื่อสังเกตการสอน และทดลองสอนได้อย่างสะดวก บรรยากาศของโรงเรียนสาธิตในช่วงเวลานั้นจึงมีลักษณะพิเศษอย่างยิ่ง ในห้องเรียนเดียวกันเด็กนักเรียนกำลังเรียนหนังสือ ขณะเดียวกันนักศึกษาครูก็กำลังเรียนรู้วิธีการสอน โรงเรียนแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนห้องเรียนของเด็ก และห้องฝึกครูในเวลาเดียวกัน นักศึกษาวิทยาลัยครูพิบูลสงครามจะเข้ามาสังเกตการสอนของครูรุ่นพี่ทดลองสอนจริง ฝึกหัดจัดกิจกรรมและเรียนรู้การบริหารจัดการชั้นเรียนภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ขณะเดียวกันเด็กๆที่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนสาธิต ก็ได้รับการดูแลจากครูที่มีความรู้ด้านวิชาการ และศาสตร์การสอนเป็นอย่างดีทำให้โรงเรียนสาธิตกลายเป็นโรงเรียนที่ได้รับความนิยมจากผู้ปกครองในจังหวัดพิษณุโลกและพื้นที่ใกล้เคียง ศิษย์เก่าจำนวนมากเติบโตขึ้นเป็นครู นักวิชาการ ข้าราชการ และบุคลากรสำคัญของสังคม ขณะที่นักศึกษาครูที่ผ่านสนามฝึกแห่งนี้ ก็ได้นำประสบการณ์ไปพัฒนาการศึกษาในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ต่อมาเมื่อวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม มีการยกระดับสถานะเป็นสถาบันราชภัฏและพัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ภารกิจของโรงเรียนสาธิตก็ขยายตัวมากขึ้น ทั้งด้านจำนวนนักเรียน หลักสูตร และบทบาททางวิชาการ พื้นที่เดิมภายในวิทยาลัยครูจึงไม่อาจรองรับการเติบโตได้ในระยะยาวได้ อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่โรงเรียนสาธิตได้ตั้งอยู่ในรั้ววิทยาลัยครูพิบูลสงครามนั้นยังคงเป็นบทสำคัญในประวัติศาสตร์การศึกษาของจังหวัดพิษณุโลก เป็นยุคบุกเบิกที่วางรากฐานการผลิตครู สร้างคนและสร้างปัญญาชนให้กับเมืองสองแคว